น้องพบพ่อกันในช่องไนท์channel นะจ๊ะมื้อนี้กับมาดักกับดักกุ้งไว้แต่เช้าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสองชั่วโมง ก็ลองมาเลาะเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานดักไว้เก้าอันเมื่อวานนี่มาดักแป๊บหนึ่งพอได้เฮ็ดกับข้าวอยู่จ้ะไปไปลุ้นนำกันนะพี่น้องว่าสิหมานบ่ สองชั่วโมง มาดักแล้วก็กลับไปกินข้าวเช้าซักผ้า มาลุ้นไปนำกันจ้ะ เอ๊ะหมานอยู่ที่ล่ะ ตัวรุ่นอีก เดี๋ยวน้องไนกะ น้องไนกะบ่ต้องเดินไปน้ำแม่จนถึงนู่นดอกเพราะว่ามันชันน้องเนยมันลื่นน้องไนบ่ได้ใส่บูทมา
อืม
มื้อนี้ วันที่ ยี่สิบสองธันวาจ้ะแต่เป็นหยังน้องไนคือได้หยุด อยู่โรงเรียนเขาเฮ็ดกิจกรรมได้จ้ะเขาพัดกันน้องไนไปจันทร์อังคารวันพุธกับรุ่นพี่จ้ะพี่มสอง
ให้พี่มสามมสี่มห้า
อืมก็บอกเขาที่
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าอ๋อน้องไนบอกสามสี่ห้ามหนึ่งก็มสองเฮ็ดไปมันจันทร์อังคารเหรอ
ครับ วันอังคารเรียนตามปกติ
นี่เลยได้หยุดนี่เป็นของรุ่นพี่ ติดอยู่นะ นิดหน่อย ฮะ เหรอติดยัง อ๋อ ใช่ถ้าคนเนี่ยก็ได้อยู่นะกุ้งอ่ะตัวสวย เนี่ยกุ้ง กุ้งสวยอยู่ ถ้าคนไม่ค่อยกวนนะ แต่ถ้าไอ้ดักอีนี่นะถ้าคนกวนไม่เข้า ใช่ ถ้าคนไม่กวนนะเข้าโอ้ย น้องไนท์เดินมาถึงแค่ตรงนี้น้องไนท์ก็ไม่ต้องไปกับแม่แล้วเดี๋ยวแม่ไปเก็บน้องไนท์ขึ้นไปรอข้างบนเด้อ
ครับ
ได้กินอยู่ หมานอยู่เด้อพี่น้อง ดักแค่สองชั่วโมง น้องไนท์ขึ้นนู่นเลยขึ้นไปเลยลูกไป
ครับ
ไปรอแม่อยู่ฝั่งนู่นเลยเด้อไป
ครับ
คลองป่าเป็นไงไม่รู้แห้งยังไม่แห้งมั้ง สารปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย กลับไปทำกับข้าวกินแล้วก็ซักผ้าเนี่ยออกมาเก็บ ได้กินแล้วก็โแล้ว ตัวนี้ก็มีแต่ก็ไม่เยอะเท่าตัวเมื่อกี้
ปลามันตื่นไง
โอ้โหโอ้โหดูดิ
ปลามันตกใจเนาะ
<laughs> นู่น
โอ้โห
โอ้
อย่างนี้สองสามอันก็พอทอดแล้วนะ
พอพอพอได้กินเลย คนถ่ายงานคนถ่ายงานนั่งอยู่บนขอนระวังตกเด้อ
<laughs>
อืม
โอ
โอ้้
อืม
อาดมานคัก เห็นไหมนะ
เห็นเห็น
โอ้ พี่น้อง มาเป็นก้อนเลย
โอ้ แบบนี้สามอันก็พอ
ก็แรงนี่ล่ะ
มื้อเช้าไปส่งลูกสาวเข้าค่าย
อันนี้อันของไหนเขาของเจ้าของเบอร์ม้อหยัง
มสาม
โอเค
เลยมสามไปเข้าค่าย
อืมมันน้องไหนไปเขาแล้วอะ
อืม
เขาแล้วก็หยุด
อืมได้ไปซื้อ
ถ่ายมาถ่าย ยูทูบ ให้แม่
เออ
เมื่อแม่มาคนเดียว บางอันก็ติดดีอยู่
อืมเออติดทอดปลาซิวอ่ะ
ติด จะไปดักเลิกค่ะสิดักปลาซิวนะมั้
อืม
ตะวันมาดักอันที่ว่ามาน่ะมาดักแป๊บเดียวก็ได้กับข้าวเลยดิมื้อมื้อเช้านี่
อืม แม่น
เฮ็ดหมกมื้อเช้านี่
หาก็ได้กินคือว่าหั่นล่ะ
อืม
เช้าไปส่งลูกสาวลาไปโรง
โอเค
เออเข้าค่ายแล้วค่อยกลับมานี่
อืม
อื่นอื่นนี่ก็สิได้มาเบิ่งเขาไถให้มันมีอ้ายก็สิมาไถ
สิไทยปลูกไม้บ่โละหรอบ่
อันนี้ปลูกเสร็จแล้วเหลืออีกล็อกนึง
อืม เฮ้ยเฒ่าแก่อ้อย
โอ้ปีนี้ได้ลงทุนมันหมดนี่ ค่าปุ๋ยค่าจ้างคนตัดพันธุ์ลงทุนหมดปีนี้
โอ้กระโดดออกหมดแล้ว อืม โละเด้เนาะ
อืมเดี๋ยวแต่ค่าจ้างตัดพันธุ์นี่หมดหมื่นหนึ่งนี่
ว้ายบ่บอกไว้จะมาตัดน้ำ
โอ้ยหนูบ่รู้ว่าเจ้าอยากตัดน้ำว่าจะหนูบ่
อุ้ยกระโดดหนีหมดแล้ว
พอบ่มัดละสี่บาทผลอีผู้น
นู่นน่ะ เอ
อืม้
ยบ่เอิ้นพี่เว้ย้
เอ ย
โอ้ย ยามยามว่างก็มาอยู่ <laughs> คือมันบ่ได้บ่ได้คงที
โอ้แม่น ว่าหนูจ้างเอาว่าอันหนูว่าหนูสิเอามือเดียวแล้วเนาะมือที่สองมาซ้ำอีกพูดละน้อย
เอาอันนี้ก่อน เด้อ อืมอืม พวกพวยแหนน่ะนะตัดอ่ะ
เกิดคนบ้านได้เปียงน้ำแหละได้หลายอยู่
อืม
โอแขกปุ่นน่ะเราเทว่าถ้าได้หมดอยู่พี่นนท์ อืม
ได้อยู่นะแขก
ตัวนั้นป้าแขกได้ทั้งปลาซิวได้ทั้งกุ้งแหมปลาซิวก็ได้เป็นมก
เนี่ยเหยื่ออาหารปลาดุกอะ
เย็นนี้จะมาดักเขาไง
เออ
หนูได้กินไว้อยู่กุ้งกับปลาซิวหนูชอบแล้วดักไว้อีกบ่นี่
บัวพอแล้วได้กินแล้ว
เจ เจ
อืม
ได้กินแล้ว
อืม
เอาหากินนี่แหละ
อืม
เหยื่ออะไรแล้วเหยื่อปลาดุกอ่ะ
เหยื่ออาหารนะจ๊ะ
โอ้ หัวอาหาร
หัวอาหารปลาดุก
เล็ก
เอามันเข้าตรงไหนอ่ะ
รูมันนี่ไงนะแขกมันมีหกแปดประตูนี่
ๆอืม
อ๋อ
นี่มันมีช่องของมันอยู่นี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 ่
อืม ได้แต่กุ้งหลังนี่
ทำไมต้องถ่ายโทรศัพท์
หนูทำ YouTube อะ
ไง
ไปคนเดียวบางทีมันไม่ถนัดไหนจะทำไหนจะหาไหนจะถ่าย ขึ้นเขาก็เหมือนกัน อันมาดักไว้สองชั่วโมงพี่น้องก็พอได้อยากได้กินอยู่นี่ไงได้หลายอยู่ได้สองชั่วโมงอะ ดักแป๊บเดียวก็ได้กับข้าวแล้วจ้ะนี่แก คลิปนี้กับพาพี่น้องมาหลักเลาะกับดักกุ้งก็สิพาพี่น้องกลับบ้านละ มาเยอะฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงสนี้พอกันคลิปหน้านะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ใน channel หน่อยด้วยจ้าสวัสดีค่ะ